สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆ คะ วันนี้เราจะมานำเสนอการคืนชีพให้กับสีเทียนกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนค่ะ อย่างแรกที่เราต้องเตรียมนะคะก็คือสีเทียนที่เราเหลือใช้แล้วนะคะ ซึ่งมันสั้นกุดแล้ว ซึ่งเราระบายลำบากแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแม่พิมพ์ค่ะ แม่พิมพ์นี้เราจะเลือกให้ที่แข็งๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ความร้อนในการทำค่ะ ต่อมาก็เป็นจานสำหรับใส่สีเทียนที่เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นมีดไว้สำหรับหั่นสีเทียนเราค่ะ อย่างขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องเลือกสีเทียน เลือกเอาสีที่เราชอบนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของน้องๆนะคะ ต้องมีผู้ปกครองช่วยทำนะคะ
เมื่อเราหั่นสีนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลือกเอาสีที่เราชอบอีกนะคะ มาหั่นหลายๆสีนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับงานประดิษฐ์ของเราค่ะ แตนแตนอันนี้ก็เป็นสีเทียนที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำสีเทียนพวกนี้นะคะ มาใส่ลงในแม่พิมพ์ของเราที่เราเตรียมไว้ค่ะ เลือกเลยนะคะ เราชอบสีไหนเราก็เลือกเลยนะคะ แต่ว่าในพิมพ์1อันนะคะ ไม่ควรมีสีเทียนเกิน2สีนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้สีเทียนของเราเละนะคะ ไม่เวลาระบายออกมามันจะไม่สวยนะคะ เลือกมาใส่เลยค่ะ แล้วก็ผสมกันนะคะ ผสมกันเลยค่ะ
สองคู่หูของเราก็ช่วยกันนำสีเทียนมาผสมกันอย่างสนุกสนาน ยิ่งสีเยอะเราก็ยิ่งผสมสีได้อย่างหลากหลายขึ้นด้วยนะคะเนี่ย
นี่นะคะเรานำสีเทียนใส่แม่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ตั้งหม้อค่ะ เพราะว่าเราจะนำสีเทียนลงไปในหม้อนะคะ นำสีเทียนลงหม้อเลยค่ะ ค่อยๆนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะขอให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะคะ เพราะว่าการที่เราต้องใช้ไฟฟ้านะคะ บางทีอาจจะเกิดอันตรายกับเราได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ไฟเพื่อต้มสีเทียนเราค่ะ
โอ้ดูสิคะว่าสีเทียนของเราเริ่มละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เมื่อสีเทียนละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เราก็จะเอาสีเทียนออกมา เอาออกมาไว้นะคะ ให้มันเย็นนะคะ นี่คือสีเทียนที่เราต้มไว้เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราทิ้งไว้ให้เย็นมันจะเป็นแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือสีเทียนที่เราแกะออกมานะคะ เราจะมาทดสอบดูนะคะว่า สีเทียน คืนชีพ มันใช้ได้จริงหรือเปล่าค่ะ ดูนะคะ นี่สีส้มนะคะ มาลองดูสีแดงกันนะคะ ว่าจะออกหรือเปล่า
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ สีเทียนคืนชีพ สามารถนำมาวาดภาพได้เหมือนปกติ แถมยังมีหลายสีให้เลือกอีกด้วยนะคะเนี่ย เป็นไปได้ยังไงกันนะ จากสีเทียนที่สั้นกุดใช้ลำบาก เพียงแค่นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วใส่แม่พิมพ์นำไปหลอมละลาย แล้วนำไปทิ้งไว้ให้เย็นก็คืนชีพให้เป็นสีเทียน นำกลับมาใช้ได้ใหม่ มีสีสันสวยงาม นั่นก็เป็นเพราะว่าสีเทียนหรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า wax crayon ทำจากขี้ผึ้งหรือวาสลีน หรือพาราตินผสมสีน้ำมัน เมื่อได้รับความร้อนจะอ่อนตัวละลายกลายเป็นของเหลว และเมื่อเย็นตัวก็จะแข็งตัวอีกครั้ง ดังนั้นเมื่อนำสีเทียนหลากสีมาผสมในแม่พิมพ์ แล้วนำไปหลอม ความร้อนก็จะละลายสีเทียนให้เหลว สีรวมตัวกันและเมื่อเย็นตัวก็นำสีมาใช้ระบายได้นั่นเองค่ะ
Hey girl. She say she love my lolly, she wanna make it pop. She say she love my lolly, she wanna kiss the top. She say she love my lolly, she love my lollipop. She say she love my lolly, she say she love my lolly. She say she love the party. Girl, I love your body. Why you on the table? 'Cause you know I'm watching. She say she love.